มีเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะคะ ผสมปูนปลาสเตอร์แล้วเนี่ยมีฟองอากาศเยอะ ปูนนิ่มนะคะ ไม่แข็งเลยเนี่ย แตกหักง่าย เนื้อปูนก็เป็นขุยนะคะ คลิปนี้เนี่ยก็จะมาแชร์เทคนิคการผสมปูนปลาสเตอร์ยังไงนะคะ ให้เนื้อเนียนละเอียด แล้วก็ไร้ฟองอากาศเนี่ย ไม่ต้องไปจำอัตราส่วนว่าน้ำเท่าไหร่ ปูนเท่าไหร่นะคะ แล้วก่อนจะไปดูวิธีการทำกันนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กันด้วยนะคะ ก่อนการใช้งานนะคะ เราจะต้องนำแม่พิมพ์นะคะ ไปล้างน้ำก่อนทุกครั้ง ถ้าเกิดเราเทปูนปลาสเตอร์ไปเลยโดยที่เราไม่ได้ไปล้างแม่พิมพ์เนี่ย นี่คือหนึ่งสาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดฟองอากาศ แล้วก็เนื้อปูนเนี่ยมันเป็นขุยง่ายนะคะ เราจะต้องนำแม่พิมพ์ไปล้างน้ำเพื่อให้เกิดความชุ่มชื้น เกิดความหล่อลื่นนะคะ พร้อมใช้งาน เราก็จะนำแม่พิมพ์เนี่ยไปผึ่งไว้สักแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อให้มันแบบไม่น้ำไม่ขังในแม่พิมพ์ แล้วเราจะใช้ปูนปลาสเตอร์แบบไหนดีนะคะ ที่จะนำมาหล่อขาย แล้วก็ประหยัดต้นทุนของเรา แล้วก็เนื้อปูนใช้ได้ดีด้วย เราจะใช้เป็นปูนปลาสเตอร์แบบตามือแบบนี้นะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยประมาณ ยี่สิบห้า กิโล ราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็แล้วแต่ร้านนะ แต่ราคาก็จะอยู่ประมาณราวๆประมาณนี้ค่ะ ก็เอาต้นทุนของเราที่ซื้อมานะคะ หารไปที่ ยี่สิบห้า กิโล ก็จะได้ หนึ่ง กิโลเนี่ยกี่บาทนะคะ หนึ่ง กิโลเนี่ยเราก็จะทำตุ๊กตาเนี่ยได้ประมาณ สี่ถึงห้า ตัวนะคะ ก็ตกเฉลี่ยแล้วตัวไม่กี่บาทนะคะ เตรียมเหยือกน้ำนะคะสำหรับผสมปูน ถ้าใช้เป็นเหยือกน้ำแบบนี้นะคะ มันก็จะมีรูเทให้เรานะคะ จะสะดวกกว่า แล้วก็เทง่ายมีหูจับ แล้วก็ใช้เป็นภูกันนะคะ ภูกันด้ามยาวนะคะ ด้ามสั้นเราไม่ใช้นะคะ การผสมปูนปลาสเตอร์นะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องจำอัตราส่วนว่าเราจะต้องใส่น้ำเท่าไหร่นะคะ ปูนเท่าไหร่เนี่ย ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องใส่น้ำลงไปก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อนๆก็ใส่น้ำลงไปเท่าจำนวนที่เพื่อนๆต้องการใช้นะคะ แล้วก็ค่อยๆล่อนปูนลงไปนะคะ เราจะใช้เป็นค่อยๆล่อนปูนให้มันกระจายกระจายให้ทั่วนะคะ ไม่ให้มันจับกันเป็นก้อน สำหรับอัตราส่วนที่ใช้ได้นะคะ ที่จะทำให้เนื้องานของเรานะคะ มีเนื้อเนียนละเอียดแล้วก็ไม่มีฟองอากาศเนี่ย ไม่ว่าเพื่อนๆนะคะ จะเติมน้ำไปเท่าไหร่นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เติมปูนปลาสเตอร์เนี่ยให้เสมอกับผิวน้ำด้านบนเลยค่ะ ถ้าเรามองลงไปในน้ำเนี่ยแล้วมันเนื้อปูนนะคะยังไม่เสมอผิวน้ำเนี่ยคือใช้ไม่ได้นะคะ เราจะต้องเห็นเนื้อปูนเนี่ยให้เสมอบนผิวน้ำเลย นี่คือใช้ได้นะคะ สัดส่วนที่ดี แล้วเราไม่ต้องแบบไปนั่งตวงว่าเออมันเท่าไหร่นะคะ ให้ใช้สายตามองก็พอว่าเนื้อปูนเนี่ยมันพอดีกับผิวน้ำเนี่ยเป็นอันใช้ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แช่ปูนในน้ำเนี่ยสักประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ จะทำให้เนื้อปูนเนี่ยอิ่มตัวนะคะ ก็ทำให้งานของเราเนี่ยแห้งเร็วขึ้น เนื้อเนียนขึ้นด้วยค่ะ แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ เนื้อปูนเนี่ยก็เสมอกันพอดีนะคะ แล้วก็แช่ปูนไว้สักหนึ่งนาทีค่ะ สำหรับการผสมปูนนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยผสมแค่พอใช้ก่อนนะคะ สำหรับมือใหม่เนี่ย เพราะว่าปูนพลาสเตอร์เนี่ยมันจะแห้งเร็ว ถ้าเพื่อนๆผสมเยอะมากนะคะ มันจะทำให้เราเทใส่แบบไม่ทันนะคะ สำหรับมือใหม่เนี่ยเราก็ลองหัดแบบทำน้อยๆก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณเข้าไป ทีนี้เราก็จะไปคนปูนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะยังไม่มีเครื่องมือแบบนี้นะคะ เป็นสว่านแล้วก็มีตัวที่ตีปูนแบบนี้นะคะ ให้เพื่อนๆใช้เป็นแบบ ที่ตีไข่ก็ได้ค่ะ หรือเป็นช้อนเป็นไม้ก็ได้นะคะ คนเอานะคะ แต่ถ้า ให้แนะนำนะคะ จากจะทำเป็นแบบมืออาชีพเลยนะคะ ให้เพื่อนๆใช้เป็นที่ตีปูนเนี่ย มันจะทำให้เราแบบตีเนื้อปูนได้เร็วขึ้นนะคะ เนื้อเราเนียนขึ้น แล้วมันจะมีฟองอากาศค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยค่ะ เทปูนปลาสเตอร์นะคะ ลงไปในแม่พิมพ์ของเรานะคะ ค่อยๆเท เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ เวลาที่เราเทปูนปลาสเตอร์เนี่ย จะต้องรีบเทนิดนึง เพราะว่าปูนปลาสเตอร์นะคะ จะแข็งเร็วมากๆเลย ประมาณแค่หนึ่งนาที สองนาทีนี่จะเริ่มแข็งตัวแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเทลงไปก่อน แล้วเวลาที่เราเทนะคะ ปูนปลาสเตอร์เนี่ย ให้เทเสมอกับแม่พิมพ์เลย ถ้ามันไม่ถึงเนี่ยต้องเทให้ให้ให้เสมอกันนะคะ หรือว่าถ้าล้นออกมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักออกทีหลัง เดี๋ยวเรามาเก็บงานที่หลังได้นะคะ ให้เทลงไปในแม่พิมพ์ก่อน แล้วก็ขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อ่า ตอนแรกเนี่ยที่เรานะคะเตรียมภูกันไว้นะคะ ที่เราจะไม่ใช้ภูกันสั้นนะคะ เราจะใช้เป็นภูกันยาว เพื่อที่เวลาเราจับเนี่ยมันจะถนัดถนัดมือนิดนึงเนี่ย ให้เราใช้ภูกันนะคะ มาคนในตัวแบบเลยนะคะ เพื่อที่เราจะไล่ฟองอากาศออกให้หมด เราจะใช้นะคะ ภูกันที่เราเตรียมไว้นะคะ เป็นภูกันด้ามยาวเนี่ย เราจะจับแบบถนัดมือนิดนึง เวลาเราไล่ฟองอากาศเนี่ย ก็จะทำให้ฟองอากาศเนี่ยขึ้นมาได้ดีกว่า คนไปที่ในแม่พิมพ์เลยค่ะ เราคนวนไปวนมานะคะ แบบนี้เนี่ย ถ้าตัวไหนที่มันมีรายละเอียดเยอะๆอ่ะ ให้เพื่อนๆก็คนนานนิดนึง แต่ถ้ามันมีรายละเอียดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็วนไปวนมาสักรอบสองรอบก็พอค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ก็คนไปทุกตัวเลยค่ะ ทุกแบบที่เราเทไปนะคะ คนไปถึงด้านข้างล่างอะค่ะ แล้วก็ใช้ช้อนนะคะ ตักปูนปลาสเตอร์ออกในส่วนที่เกินออกมา หรือว่าแม่พิมพ์ไหนนะคะ ที่มันไม่เต็มเนี่ย เราก็เติมปูนเข้าไป ถ้ามันมีส่วนเกินเราก็ตักปูนออกให้เสมอกันนะคะ ถ้าสมมติว่าเราปล่อยให้มันแห้งอย่างเงี้ย มันจะทำให้แบบตัวแบบกระดกนะคะ แล้วก็แบบว่ามันไม่เสมอกันนะ พื้นมันจะเอียงนะคะ ไม่งั้นเราจะต้องมาเสียเวลาแบบใช้มีดปาดปาดตูดออกให้มันเกลี้ยงอีกเงี้ย เราทำขั้นตอนแบบนี้นะคะ จบไปทีเดียวเลยง่ายกว่าค่ะ เขย่าเขย่าไล่ฟองอากาศออกมา แล้วก็ทำให้มันเสมอกันแค่นั้นเองค่ะ ง่ายๆ รอแห้งนะคะ สักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ปูนปลาสเตอร์เนี่ยคือใช้ได้แล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าปูนปลาสเตอร์ใช้ได้แล้ว ให้เพื่อนๆนะคะ จับไปที่ปูนปลาสเตอร์นะคะ ถ้ามันร้อนๆเนี่ยก็คือใช้ได้แล้วเรียบร้อยเลย แล้วก็มาถอดแม่พิมพ์เนี่ยแค่นี้นะคะ เราก็มีงานออกไปขายแล้วนะคะ ไม่ต้องรอแบบแห้งสนิทนะคะ แบบนี้คือเอาไปขายได้เลย ทำเงินได้เลยนะคะ แล้วก็ถอดแม่พิมพ์เตรียมไปขายได้เลย มีพิมพ์เท่าไหร่เนี่ยต่อครั้งนะคะ เราสามารถทำได้เยอะได้เลยนะคะ สิบพิมพ์ ยี่สิบพิมพ์ ห้าสิบพิมพ์ต่อครั้งเนี่ยสามารถทำได้จำนวนเยอะได้แล้วก็ไปขายได้เลย แม่พิมพ์นะคะ หล่อซ้ำได้แบบเป็นร้อยครั้งเลยค่ะ จริงๆนะคะ คลิปนี้เนี่ยจะทำเป็นการขอบคุณลูกค้ามากกว่านะคะ เพื่อนๆหรือว่าลูกค้าในเพจทุกคนนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ คุยง่ายนะคะ โอนง่าย ทุกคนเลยค่ะ จริงๆแบบจนตัวเองรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันจะต้องมีอะไรแบบตอบแทนเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือน่ารักทุกคนเลยอะ แล้วทีนี้เวลาเพื่อนๆซื้อไปใช่ไหมคะ ก็ยังไม่ทราบว่าเออมันจะต้องตอบสเต็ปต่อไปเนี่ยจะต้องทำยังไงต่อนะคะ คลิปนี้นะคะ ให้เพื่อนๆไม่เกิน สิบ นาทีเนี่ยเข้าใจในการทำงานทุกอย่างนะคะ แล้วอยากจะให้แบบทำมาไปแล้วนะคะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างนะคะ ทักกลับมาแบบคุยกันได้นะคะ หรือติดปัญหาตรงไหน ถ้าช่วยแก้ไขให้ได้ก็จะช่วยนะคะ ก็ยังไงนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะ ช่วยกดถูกใจนะคะ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ